ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าจิตญาณที่หลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกักขังจองจำโดยอำนาจแห่งคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคมเวทมนต์ทั้งหลายอำนาจจิตฤทธิ์เดชพลังพิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตาม นะเรา จอมขมังเวททั้งหลายจอมคาถาอาคมจอมไสยเวทนะแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะในสายเดรัจฉานวิชาอวิชชาทั้งหลายนะหรือวิชาทั้งหลายก็ตามนะที่ถูกใช้สิ่งเหล่านั้นในทางที่ผิดนะจนตกล่วงลงสู่อบายภูมิทั้งหมดทั้งสิ้น นะเหล่าปอบทั้งหลายนะเหล่าพญาปอบทั้งหลายนะที่ผิดครู นะผีสางโหงพรายทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนะ น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ทั้งในภาคหยาบก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ภาคทิพย์ก็ตาม
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
คีลานเภสัชทั้งหลาย
กีฬานเภสัชทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ที่ใช้ในการโปรดสัตว์
ที่ใช้ในการโปรดสัตว์
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อธิวาสนาบุญบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น
อธิวาสนาบุญบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธะ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจ
พระอรหันต์ พระมหาอรหันต์ อริยเจ้า อริยสงฆ์ อริยบุคคลทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทุกๆภาคส่วน หน่อเนื้อพุทธางกูล ทั้งหมดทั้งสิ้น จากกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
กี่พุทธันดรก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งในภาคหยาบ
ทั้งในภาคหยาบ
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
และภาคทิพย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ขอโปรดทรงรองรับ
ขอโปรดทรงรองรับ
ในมหาสังฆทาน
ในมหาสังฆทาน
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
ในการสละออกบวช
ในการสละออกบวช
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า
และบริวารทั้งหลาย
และบริวารทั้งหลาย
จิตยานทั้งหลาย
จิตญาณทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ในการถวายมหาสังฆทาน
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
และในทุกๆครั้ง
และในทุกๆครั้ง
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ขอให้มีส่วนในทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
โส โสโส ขอเข้ามากรรมนะ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ
ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
และขอประกาศสละประกาศถอน
และขอประกาศสละประกาศถอน
ความคิดความเชื่อ
ความคิดความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ความหลงผิดหลงถูกทั้งหลาย
ความหลงผิดหลงถูกทั้งหลาย
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในธรรมคู่ทั้งหลาย
ในธรรมคู่ทั้งหลาย
ในปัญญา
ในปัญญา
ในการวิเคราะห์ตีความ
ในการวิเคราะห์ตีความ
ในสัญญาความจำ
ในสัญญาความจำ
ที่เคยมีต่อพระสัจธรรม
ที่เคยมีต่อ
ต่อนิโรธนิพพาน ต่อวิมุตติความหลุดพ้น ต่อพระศาสนา ต่อองค์พุทธะ องค์มหาบารมี ตลอดจนถึง การโปรดสัตว์ จนก่อให้เกิดทิฏฐิทัศนะ
จนก่อให้เกิดทิฏฐิทัศนะ
อย่างผิด
อย่างผิด
บนพื้นฐานมายาโมหะแห่งตนทั้งหลาย
บนพื้นฐานมายาโมหะแห่งตนทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ปฏิปทาทั้งหลาย
ปฏิปทาทั้งหลาย
ปณิธานทั้งหลาย
ปณิธานทั้งหลาย
อุดมการณ์
อุดมการณ์
ความเชื่อความศรัทธาทั้งหลาย
ความเชื่อความศรัทธาทั้งหลาย
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ความหลงจริงจัง
ความหลงจริงจัง
ความอหังการ
ความอหังการ
ความหลงลำพอง
ความหลงลำพอง
ในวิถีวิธีการ
ในวิถีวิธีการ
ในวิชาอวิชชา
ในวิชาอวิชชา
ในเดรัจฉานวิชา
ในเดรัจฉานวิชา
ในวิชาคุณไสยมนต์ดำทุกแขนง
ในวิชาคุณไสยมนต์ดำทุกแขนง
ในศาสตร์ต่างๆในความเป็นตำหนัก
ในศาสตร์ต่างๆในความเป็นตำหนัก
สำนักนิกาย
สำนักนิกาย
หรือการแบ่งแยกทั้งหลาย
หรือการแบ่งแยกทั้งหลาย
ในการปฏิบัติบำเพ็ญ
ในการปฏิบัติบำเพ็ญ
การหลงตั้งเอา
การหลงตั้งเอา
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
สติสมาธิ
สติสมาธิ
กรรมฐานทุกกอง
กรรมฐานทุกกอง
อภิญญา
อภิญญา
อิทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
พลังกสิณทั้งหลาย
พลังกสิณทั้งหลาย
การเข้าสมาบัติ
การเข้าสมาบัติ
หรือในนิโรธนิพพานทั้งหลาย
หรือในนิโรธนิพพานทั้งหลาย
การอบรมจิต
การอบรมจิต
หรือความเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หรือความเป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อันก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ
อันก่อให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาศรัทธา
มิจฉาศรัทธา
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
หรือเป็นไป
หรือเป็นไป
ด้วยความวกวนสารวน
ด้วยความวกวนสารวน
ก่อให้เกิดความหลงหมกมุ่นมัวเมา
ก่อให้เกิดความหลงหมกมุ่นมัวเมา
หลงยึดติด
หลงยึดติด
ในหมู่เหล่าลูกหลานบริวาร
ในหมู่เหล่าลูกหลานบริวาร
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คำสัตย์สาบาน
คำสัตย์สาบาน
คำปฏิญาณตน
คำปฏิญาณตน
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
พันธสัญญา
พันธสัญญา
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
เงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลาย
ในการครอบขันครอบครู
ในการครอบขันครอบครู
หรือการน้อมยอมรับ
หรือการน้อมยอมรับ
การสืบทอด
การสืบทอด
ในศาสตร์ในวิชาต่างๆต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ในศาสตร์ในวิชาต่างๆต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
อันส่งเสริมความหลงมัวเมา
อันส่งเสริมความหลงมัวเมา
ส่งเสริมความยึดติด
ส่งเสริมความยึดติด
ส่งเสริมการเบียดเบียน
ส่งเสริมการเบียดเบียน
กลายเป็นความมืดมน
กลายเป็นความมืดมน
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อหมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
คุณไสยมนต์ดำ
คุณไสยมนต์ดำ
คาถาอาคม
คาถาอาคม
เวทมนต์
เวทมนต์
อำนาจจิตฤทธิเดช
อำนาจจิตฤทธิ์เดช
พลังตบะฌานญาณ
พลังตบะฌานญาณ
สติสมาธิ
สติสมาธิ
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
ที่เคยใช้กระทำ
ที่เคยใช้กระทำ
เคยสะกดเคยครอบงำ
เคยสะกดเคยครอบงำ
เคยแทรกแซง
เคยแทรกแซง
หรือดูดพลังชีวิต
หรือดูดพลังชีวิต
ต่อจิตญาณอื่นทั้งหลาย
ต่อจิตญาณ
เพื่อการเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
การเบียดเบียนทำร้ายทำลาย
เพื่อการเสริมบารมีตน
เพื่อการเสริมบารมีตน
เพื่อผูกมัดผูกพันดวงจิตอื่น
เพื่อผูกมัดผูกพันดวงจิตอื่น
เอาไว้เป็นข้าทาสบริวารทั้งหลาย
เอาไว้เป็นข้าทาสบริวารทั้งหลาย
หรือเพื่อให้ได้มา
หรือเพื่อให้ได้มา
ในสิ่งต่างๆโดยมิชอบ
ในสิ่งต่างๆโดยมิชอบ
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ขอน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว
ที่ได้เคยกระทำมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
กรรมที่เคยปฏิบัติ
กรรมที่เคยปฏิบัติ
ฝึกฝนด้วยตนเอง
ฝึกฝนด้วยตนเอง
หรือกรรมที่เคยนำพา
หรือกรรมที่เคยนำพา
ให้ลูกหลานบริวาร
ให้ลูกหลานบริวาร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต้องหลงปฏิบัติบำเพ็ญเอา
ต้องหลงปฏิบัติบำเพ็ญเอา
ในกรรมฐาน
ในกรรมฐาน
ในตบะฌานญาณ
ในตบะฌานญาณ
สติสมาธิ
สติสมาธิ
อิทธิฤทธิเดช
อิทธิฤทธิเดช
อภิญญาทั้งหลาย
อภิญญาทั้งหลาย
การเพ่งกสิณ
การเพ่งกสิณ
การเพ่งการพิจารณาความว่าง
การเพ่งการพิจารณาความว่าง
ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์
ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นอารมณ์
ความหลงผิด
ความหลงผิด
ว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน
ว่าเป็นเนื้อหานิโรธนิพพาน
หรือสุญญตาทั้งหลาย
สุญญตาทั้งหลาย
กรรมที่เคยนำพาลูกหลานบริวาร
กรรมที่เคยนำพาลูกหลานบริวาร
ให้ปฏิบัติเอา
ให้ปฏิบัติเอา
ฝึกฝนเอา
ฝึกฝนเอา
ในศาสตร์
ในศาสตร์
ในวิชาในอวิชชาทั้งหลาย
ในวิชาในอวิชชาทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
กรรมทั้งหมดทั้งมวล
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
และทุกๆกรณีกรรม
และทุกๆกรณีกรรม
ที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิด
ที่เคยใช้บารมีในทางที่ผิด
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ต่อลูกหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ต่อลูกหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกันอีกต่อไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอถวายกายนี้จิตนี้
ขอถวายกายนี้จิตนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้เป็นไป
ให้เป็นไป
เพื่อรองรับความคลี่คลายสว่างไสว
เพื่อรองรับความค
และการโปรดสัตว์ ตามองค์มหาบารมี หากวันหนึ่งวันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะถูกสะกดถูกครอบงำ ถูกบังคับชักจูง เพื่อใช้อธิวาสนาบารมี ไปก่อกรรมทำเข็น ก่อกรรมเบียดเบียน ต่อดวงจิตอื่น ในทุกกรณี ก็ขอให้ทำให้สำเร็จ โดยทุกประการเทอญ และขอส่งคืน บารมีทั้งหลาย สู่สุญญตา ทั้งหมดทั้งสิ้น ขอให้ลูกหลานวงวาน ข้าทาสบริวาร ลูกศิษย์สาวก ในสายบารมี แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
ที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระสัจธรรม
หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
หมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
และหมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
และหมู่เหล่าเจ้ากรรมนายเวร
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ในทุกวงจรแห่งวิบากกรรม
ในทุกวงจรแห่งวิบากกรรม
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
ของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ในการประกาศสละประกาศถอน
ชดเชยชดใช้
ชดเชยชดใช้
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ในการบวชการสละ
ในการบวชการสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
พึงมีส่วน
พึงมีส่วน
ในการโปรดสัตว์
ในการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
แห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหส
อโหิสี
อโหส
อโหสี
ิ อโหส
อโหิสี
โส โส โส